สมุนไพร แก้โควิดนะครับ ข่าตะไคร้หอมแดงใบมะกรูดกระชาย ใบเตย ใบมะกรูด ข่าน้ำส้มสายชู เปิดไปในห้องให้ต้มให้เดือดๆเลยนะครับ เปิดแอร์ทิ้งไว้เลยเนี่ยไอความร้อนออกมาเนี่ยหอมชื่นใจมากเลยครับ เป็นสมุนไพรที่ สามารถบำรุง ปอดของเรานะครับสูบเข้าไปแล้วมันจะมีความสดชื่น ในร่างกาย นี่นะครับห้องกว้างๆขนาดนี้นะครับ ใหญ่อย่างนี้กลิ่นก็ยังสุดยอดเลยครับในจุดนี้ หอมชื่นใจจริงครับลองทดสอบเลยครับ หอมแดง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบเตย กระชาย แล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับอย่างละกำมือกำมือนะครับนี่หม้อนี้ก็หม้อหุงข้าวนะครับ เนี่ยดูไอความร้อนนะครับ ครับลองทดลองดูครับของแบบนี้ครับสมุนไพรไทยนะครับ